สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาช่อง easy home อีกแล้วนะคะ วันนี้มาชวนทำขนมปังเนยสดนะคะ แต่ไม่ใช่เนยสดธรรมดานะคะ เป็นขนมปังเนยสดหมีพูค่ะ นุกเป็นคนชอบหมีพูมากเลยนะคะ เราไปดูวิธีทำกันค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ ยากเลยค่ะ สูตรนุกจะขึ้นไว้ข้างใต้นะคะ ซึ่งทีเนี้ยสิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะคะ คือเนยสดนะคะ ก็อันนี้ก็คือแป้งนะคะ เป็นแป้ง เป็นแป้งอ่างที่เรา เอ่อร่อนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เทผสมไปกับยีสต์นะคะ ยีสต์ให้กระจายให้ทั่วถึงนะคะ เทยีสต์ให้กระจายให้ทั่วถึงลักษณะอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ ทีนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือมาทำในส่วนของน้ำกันนะคะ ทีนี้น้ำเนี่ยให้ใช้น้ำอุ่นนะคะ น้ำอุ่นนะคะ คือต้องต้องลองดูว่ามันไม่ร้อนมากเกินไปอะนะ ละลายนะคะ น้ำตาลนะคะ เกลือ และไข่ไก่หนึ่งฟองนะคะ อันนี้เบอร์หนึ่งนะคะ ให้เข้าด้วยกันนะคะ แล้วก็เกลือ คน แล้วเดี๋ยวเราก็จะเทลงไปนะคะ คนนะ ที่เราต้องใช้น้ำอุ่น เพราะว่าอะไรรู้ป่ะคะ เดี๋ยวจะให้มันทำปฏิกิริยากับยีสต์นะคะ ยีสต์จะได้ทำงานเต็มที่นะคะ ก็คนไปเรื่อยๆนะ คนจนกว่าขนมปังเอน้ำตาลทรายจะละลายนะ นะคะ เริ่มละลายแล้ว ทีนี้ เราจะทำหลุมไว้ตรงกลางนะคะ ทำหลุมไว้ตรงกลางนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะใส่ส่วนผสมนะคะ ค่อยๆใส่นะ เพราะบางทีเนี่ยสูตรเนี่ย มันจะเหนียวขึ้นรูปไม่ได้อะไรเงี้ย จะเละ เราต้องค่อยๆใส่นะคะ ถ้าเกิดว่ามันเริ่มเละๆแล้ว ก็หยุดใส่ นะ ค่อยๆใส่ นะคะ วันนี้ไม่ทำเค้กเราเปลี่ยนบรรยากาศกันมั่งเนาะ สูตรนี้เป็นสูตรแนะนำของคุณแหม่มเทล่านะคะ ในพันทิปนะ นุกก็เลยเอาลองมาทำแล้วมันเป็นสูตรที่นุกชอบ นะคะ เดี๋ยวเราค่อยๆนวดกันนะคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าใครจะนวด กับ เครื่องก็ได้นะ แต่นุกเป็นเครื่องเล็ก นุกจะจะค่อยๆนวดกับพวกนี้ก็แล้วกันนะ นะคะ มันจะได้ไม่เละที่นุกทำอย่างนี้นะคะ คือถ้าเกิดเรานวดเนี่ย เรานวดเนี่ย เรานวดเครื่องเนี่ย เครื่องเราเล็กเนี่ย เราจะนวดไม่ได้นะคะ มันจะทำให้เครื่องทำงานหนักนะ สูตรนี้นะ หลายๆคนบอกว่าทำแล้วมันจะยังไงเดีย บางครั้งมันจะ เนี่ย มันจะเหลวเกินไป ซึ่งเราใช้วิธีดูค่ะ ดูอย่างเดียว ถ้าเกิดเรามีความรู้สึกว่าอุณหภูมิมันไม่ได้อะไรเงี้ย ความชื้นในอากาศเราอะไรเงี้ย เราก็ไม่ต้องใส่หมดก็ได้ค่ะ ตามสูตรนะ สูตรเดี๋ยวนุกจะขึ้นไว้ให้นะคะ ทีนี้มันเริ่มจับตัวแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้มันถ้านวดมือเนี่ยมันจะเหนื่อยมากนะ แต่วันนี้นุกนวดมือให้ดูก่อนแล้วกัน เผื่อใครอยากทำขนมปังให้ลูกทานนะคะ อันนี้เริ่มเริ่มเขาเรียกอะไรอ่ะ นุกมีความรู้สึกมันมันเละแล้ว พอเละปั๊บนุกก็จะหยุดใส่ส่วนผสมของน้ำออกลงนะ เนี่ยค่ะ คืออาจจะใช้แป้งนวลในการช่วยได้นะคะ ในการช่วยนวดนะคะ นวดขนมปังนี่เป็นอะไรที่ Amazing มากค่ะ ออกกำลังกายได้ดีมาก เอาละค่ะ ทีนี้พอมันเริ่มจับกันอย่างนี้แล้ว ไม่ใช้เนยสดนะ เราโปะลงไปเลย ซึ่งเดี๋ยวนุกจะต้องมานวดบนโต๊ะนะคะ สูตรนี้หลายๆคนบอกจริงอ่ะ มัน มัน มันจะติดมือเนี่ย ทีนี้นะคะ ก็ใช้เนยสด ใส่ลงไปเลยค่ะ จะหอมกลิ่นเนยมากนะคะ ถ้าเป็นเนยสด เพราะอันนี้คุณเอจะชอบกินมาก ขนมปังเนยสด มันจะเละๆอ่ะ สูตรนี้ ใช้วิธีใช้แป้งนวลช่วยก็ได้นะคะ มันจะได้ไม่ขึ้นรูปยาก นี่คือยังนวดยังไม่ได้ที่นะเดี๋ยวเราก็จะมานวดบนพื้นกัน บนท็อปกันนะคะ ซึ่งท็อปนุกนี่จะเป็นแบบท็อปประมาณ ประมาณ <laughs> ไว้นวดขนมปังเลยนะคะ คือรู้ว่าตัวเองชอบทำขนมก็เลยไม่ใช้ท็อปที่มันเป็นร่อง ใช้เขาเรียกอะไรอะ ท็อปสมัยโบราณที่บ้านนะคะ เขาจะใช้เป็นกระเบื้องปูนะ มันจะ มันจะ จะบอกยังไงอะ สูตรนี้มันอร่อยจริงนะ แต่มีความรู้สึกว่า อืม มันเละ เดี๋ยวเรามีมีวิธีแก้เละกัน นะคะ โดยที่นุกจะใช้แป้งขนมปังช่วยนะคะ ในการนวดนะคะ เพราะเนื่องจากสูตร สูตรมันนิ่มมาก แล้วก็จะบอกยังไงดีอะมันยังขึงไม่เป็นฟิล์ม เดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าขึงเป็นฟิล์มลักษณะเป็นยังไงนะคะ อันนี้นะคะก็คือแป้งขนมปังที่เราทำมาเมื่อกี้ที่เรานวดๆนะ เราก็ใช้แป้งขนมปังเขาเรียกแป้งนวลนะ ซึ่งในที่นี้ก็คือแป้งขนมปังนั่นแหละ แป้งนวลภาษานะ นี่นะคะ เนี่ยมันจะเหนียวมาก มันจะนุ่มมากแล้วมันจะขึ้นรูปไม่ได้นะคะ เราก็ใช้แป้งขนมปังโรยเลยค่ะ โรยเหมือนปลาต้องโขอ่ะ อืม คือมันมีส่วนผสมของน้ำเยอะไปเนาะ คุณแหม่มเขาทำในช่วงที่เขาเรียกอะไรอ่ะ อากาศมันแห้งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ที่เขาเขาคุยในบล็อกอะนะ นะคะ ก็ทีนี้ ใช้วิธีนี้นวดนะ อย่างนี้นะคะ ผลักออกไปจากตัว เห็นไหม ขนาดนี้ยังติดเลยอะ นวดจนไม่ติดนะคะ ก็คือต้องใช้แป้งช่วย เดี๋ยวนุกเอาแป้งมาโรยอีกนะ คือสูตรมันนิ่มมากอะค่ะ สูตรเนี้ย เราก็ใช้แป้งโรยไปเรื่อยๆนะ นะคะ แป้งโรยไปเรื่อยๆนะ ก็ผลักออกจากตัวเป็นอย่างนี้ อย่างนี้นะคะ ใช้สองมือเลย นวดนะคะ และคอยเช็คเสมอนะคะ อันนี้ก็คือ ตีเขาค่ะ ให้เขาเข้านะ มีแรงเท่าไหร่ ตีไปเลยค่ะ เพราะเรานวดมือนะ เนี่ยดูดิ มัน มัน มันนิ่มมากเลยสูตรเนี้ย แต่มันนุ่ม แล้วก็อยู่ได้นาน เลยชอบใช้ อุ้ย ทีนี้แหละงานเข้างานงอก ฟิล์มบางๆได้แล้วนะคะ ตอนนี้ หลังจากเรานวดมันนานๆนะ มันก็จะขึงเป็นฟิล์มบางๆ ไม่ขาด เหมือนก้นเด็กแล้วนะคะ แล้วทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือหา หาฝามาปิดนะคะ หาฝามาปิดนะคะ เพื่อที่จะปิดเขานะคะ ไม่ให้โดนลมนะ แล้วผ่านไปสี่สิบห้านาทีนะคะ ก็ นี่นะ ค่ะ หลังจากเราทิ้งไว้ สี่สิบห้า นาทีนะคะ มันก็จะขึ้นประมาณนี้ มันก็จะฟูฟูฟ่องเลยนะคะ เราก็ชกไล่ลมนะคะ ไล่ลม ไล่ลมให้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาขึ้นรูปกันนะคะ โดยเราใช้เนยสดนะคะ ซึ่งนุกซื้อมาเป็นกิโลเลย เนี่ยมันจะแบบฟูฟ่องเห็นเลยนะคะว่า มันนิ่มมาก เนี่ย คืออย่างเงี้ยเขาเรียกว่าขึงขึงขึ้นเป็นฟิล์มนะคะ ซึ่งวิธีเช็คเราก็ง่ายๆเลย ขนมปังก็จะนุ่มมากนะคะ ทีนี้เราก็จะมา ขึ้นรูปกันนะคะ ซึ่งทีนี้เราจะขึ้นรูปเป็นรูปธรรมดาก่อน ซึ่งทีนี้เราจะมาเตรียม ในส่วนของ เนยสดนะคะ เนยสดนุกใช้ของยี่ห้ออะไรซื้อมาเป็นกิโลค่ะ ของเนยสดอควาเรียนจืดนะคะ ทีนี้นะคะ นุกก็ จะหั่นเนยสด ซึ่งเราเอาเนยสดออกมาจากตู้เย็นแล้วนะ แล้วพักให้มันเย็นนะคะ ให้มันคลายความเย็น <laughs> เริ่มมึนแล้ว นะคะ เนยสดจะไม่เหมือนมาการีนนะคะ ตรงที่มันไม่เป็นไขมันทรานนะคะ ก็ หั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะ ให้พอดีกับ ขนมปังของเรานะคะ นี่นะคะ ก็ทีนี้นะคะ ก็สี่เหลี่ยมลูกเต๋าไปเรื่อยๆนะ ลูกเต๋าเล็กๆนะคะ แล้วแต่เราจะใส่มากใส่น้อยนะ แต่นุกจะขึ้นรูปไม่เยอะ นะคะ เพราะส่วนมากเนี่ย ที่เขาขายกันเนี่ยเขาจะใส่ สารกันเสียเยอะ แล้วก็รวมถึง เอ่อมาการีน ซึ่งนุกว่ามันไม่โออะ แล้วเราก็ทำให้คนที่เรารักทานนะคะ นะคะ ก็ขึ้นรูปไป
ค่ะหลังจากที่แป้งมันพักเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตัดแบ่งนะคะ โดยก้อนละ สี่สิบห้า กรัมนะคะ และเหลือไว้เศษสำหรับทำหูนะคะ ของหมีพูกันนะคะ ซึ่งเราจะขึ้นรูปเป็นรูปหมีพูนะคะ แล้วใส่ในถาด ในถาดนั้นเราจะต้องทาเนยก่อนนะคะ แล้วถึงจะเอาขนมปังไปใส่ไว้นะคะ
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Skip to my loo, my darling.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Skip to my loo, my darling.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Skip to my loo, my darling.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue. Skip to my loo, my darling.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Off to Texas two by two. Off to Texas two by two. Off to Texas two by two. Skip to my loo, my darling.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do? Skip to my loo, my darling.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Found my partner, love is true. Found my partner, love is true. Found my partner, love is true. Skip to my loo, my darling. Loo, loo, skip to my loo. Loo, loo, skip to my loo. Loo, loo, skip to my loo. Skip to my loo, my darling.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Skip to my loo, my darling.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream Jar, ooh, ooh, ooh. Skip to my loo, my darling.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Skip to my loo, my darling.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue. Skip to my loo, my darling.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Off to Texas two by two. Off to Texas two by two. Off to Texas two by two. Skip to my loo, my darling.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
ค่ะ หลังจากเราปั้นหมีพูได้แล้วนะคะ เหมือนเหมือนต้นคลิปแล้วนะ เราก็ปิดแรปอีกแล้วค่ะ ปิดแรปไว้นะ หมีพูสี่อันของเราเราก็จะปิดแรปไว้นะคะ แล้วรอไว้อีก สี่สิบห้า นาทีนะ แล้วเราก็จะมาเปิดแรปกัน แล้วก็เอาเข้าเตาอบนะคะ เออ แรปของนุกใหญ่ไป เพราะว่ามันเป็นของเก่าที่มีอยู่แล้วนะ จริงๆนุกจะแนะนำว่าควรใช้แรปของแมคโครอะค่ะ มันดึงง่ายดีนะ นี่นะคะ แรปก็ปิดไว้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวนุกจะทำช่วงเคล็ดลับคู่ครัวอะไรอย่างเงี้ยอีกนะคะ นี่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เราก็จะปิดรับไว้อีก สี่สิบห้า นาทีนะ เพราะอะไรรู้ป่ะคะ เอ่อ มันจะช่วยในเรื่องของที่ว่า ถ้าเกิดใครมีผ้าขาวบางก็ใช้ผ้าขาวบางได้นะ เพราะว่ามันช่วยไม่ให้ลมเข้านะ แป้งก็จะไม่แข็งนะคะ แต่ว่าเราต้องการพักแป้งไว้นะ ก็ปิดรับไว้อย่างนี้ ง่ายๆ
ออกเลยไหม
เดี๋ยวค่ะ หลังจากเราพับแป้งไว้ สี่สิบห้า นาทีเราก็ดึงออกมานะคะ แล้วเราก็ทาเนยค่ะ ด้านบนนะคะ นะคะ ทาเนยนะคะ อย่าให้หน้ามันแห้งแค่นั้นแหละค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปอบในไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ ไฟบนล่างนะคะ เวลาประมาณ สิบห้า นาทีโดยประมาณนะคะ อยู่ที่เตาอบใครเตาอบมันนะคะ ค่ะ เรามาเขียนหน้าหมีพูกันนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะ นะคะ ขนมปังหน้าหมีพูของเรานะคะ